สักครูทุกคนพบกับแซมเดนพอเซนเคยโน้สเซอนี้ก็ซีมาพิสูจน์เนาะพิสูจน์คำของคนว่ากำไข่บ er. <No sir. S 1> ่าแตกมาสักไพร์สก็ว่ากำบ่าแตกมาสักคอยก็เลยนเป็นสื่อไข่มากเลยเนาะสื่อไข่มาไข่จีได้ใครจะแทรเลย้ไงซิมาลองกำเบื้องเนาะไพรก็ว่ากำบ่าแตกคอยซิมาลองกำเบื้องเนาะเบื้องโน้ส มันค <Sh ira. S 1> ือคำเขาว่าวาแตก่อยปวดเสื้อนะอฮะวเสื้อนบางเป็นซีบแตกนะถ้าปักปึนก็แตกไม่แต่ว่าฮ้ฟรีิ้าบฟรีสิกรรมบดแตกกรฟรีเฮ้ยแต่ว่าไอย่จเสื้อบเสื้อบเจเสื้อบเาบปสื้อะอยีจเสื้ออะรอ่ะเอาถั่วยมาห้องเพื่อมันแตกคอว่าแตกจะได้ก็แตกเอาจะได้กรแตก สัายดีสบายจิ๊บจิฟรีส <Freeze! S 1> ลองมานเบิง้งในสิบแตกสักาใครเนาะเดเห็นเนาะลยใครลีลองเบิ้งมาเนะรับ้งนะบองกันเนาะ One, two, three, come พี่น้องบ่ได้บ่ได้บ่เสื้อเอาไม่เอาอีกรอบเป็นอะไริบุตเต้คุณ One two three come on เฮ้ยเป็นไปได้จะได้พี่น้องบุตเต้เฮ้ยขุดล้างหลังกระปุกนี้อยู่บน่ะ ฟรีสฮ่าสิโครกมไข่โปเตกิน่ล้วออได้ไพกัมได้เขียนพอท่าเลยตอนนี้กัมพได้เลวะเฮ้ยรอบอีกรอบมารอบสามนะวันนี้รอบเธอที่สามเฮ้ยรอบมัน

ปวแตกไี่ ek, ไ ek, ไรู้ใครปวดแตกกลัวแตกไี่รู้ปวดแตกเลยไม่อไข่ี่ได้เป็นไข่ปปนี่ตให้เพิ่งนะนี่ตอเลยดิิ no, <Sir. S 1> นี่ไข่จริงไม่อน,นะ เห็นปะตีน้อยเดียวมันก็นแตกแต่กำบ่แตกเฮ้เฮ่เตะมกักขอท่าได้พี่น้องเด้อขอท่าแบกได้บบเก่งกลับ่ลยข่อยบ้างเลยกำบวแตกกันดีย <gasps> อมแพ้ยอมแพ้เจบคลิปช่วนี้เนาะอีพี่นาจับพายโบเซยังคอมเมนต์มาเลยไปคลิปเดี๋ยวข่อยจะเค็ทจะเบิง อันนี้คนเสื้อแหละวระกำไข่ปลาแตกคนเสื้อแล้ว,วก,ลก็ล่อ,ลองตัวเองเลยข,ของใจมาดนเลยมันอ่ะมันนี่เสื้ออะไรมันนี่เสื้อนนอววประกำไข่ปลาแตกชุดจริง